พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหาควายสาวน้อยนะครับสายพัฒนาพี่น้องเฮา อ่าเอาไปพัฒนาต่อพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาต่อ มื้อนี้มีมาเปิดมาแบ่งจักโตนะครับรายละเอียดเป็นจังไดพี่น้องเฮา มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำโตสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
น้องกิ๊ก อยู่บ้านวังทอง ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดล่าง จังหวัดมหาสารคาม
นี่พี่น้องเฮา
มื้อนี้มีสาวน้อยมาให้สองสาว
สองสาว
สองสาวงามๆหูๆเชื่องเชื่องกินหญ้าเก่ง
งามงามหูหู ราคาหอดแสนจากตัวบ่
ราคาบ่ถึงแสนค่ะ
บ่ถึงแสนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่น
นี่พี่น้องเฮาเอารายละเอียดโอ้เบอร์โทร
รายละเอียดก็สิบอกความเก่า เบอร์โทรก็สิศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
มาแล้วมาแล้ว
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
เบอร์โทรเบอร์ไลน์
โอ้ยพี่น้องเฮา
มาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปวาน
มาเอาแนวขี่ข้าน
ไปไว้แต่
ไปไว้ทดาผัว
<laughs> อันนั้นมันก็แน่นอน ของแท้เลยอันนั้น
ต่อให้เลยชีวิตชีวิตจริงบ่เนาะ
จริง
ชีวิตจริง <laughs>
<laughs>
โอ้
เอาไว้ตะดาผัวไว้จะปล่อยหญ้า
เอาจากบาทตัวนี้ว่ามา
ตัวนี้เปิดไว้ สี่ หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นกับเก้า
ต่อรองได้
สี่หมื่นกับเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อรองได้
จ้า โปรโมชั่นส่งฟรีคือเก่า
ความ ความ ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ความสูงเพิ่นร้อยยี่สิบสามเซนติเมตร
อืมร้อยยี่สิบสามบวกลบเนาะ
จ้า
ควาย สิบเท่าไรเท่าไรครับเจ้าเดือนกันนี่
ควายสิบสี่เดือน
นี่นะครับพี่น้องเฮาโอ้แน่นอน
นี่ค่ะ หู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 เก่งเก่ง
ลูกเต้าเล่าไผ่
มันเป็นลูก
ใส่เอกสารน่ะ
โชคมงคลค่ะเนี่ยเอกสาร
โอ้มีอยู่เนาะ
มีใบหลอดครบ
โชคมงคลของลื่นเรื่องฟาร์มพี่น้องเฮานะครับ
นี่ค่ะ
ของลื่นเรื่องฟาร์มโอ้ตัวนี้ได้หลายแกนแชมป์ได้หลายแชมป์ได้หลาย
โชคมงคล
โอ้ให้ว่าเป็นควายงามคักๆแน่ๆล่ะพี่น้องครับตัวนี้นะครับโชคมงคลเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย
โอ้ยหูเด้อค่ะหูหูหู
แต่ผมจำบ่ผิดนี่โชคมงคลนี่เป็นสายของกล้วยน้องบัวป่ะครับตัวนี้ได้หางนะครับได้ท้ายได้ลำโตได้แข้งขา ดีอัตลักษณ์มาเบื้องด้านหน้าพี่น้องเฮาบ้านนี้ โอ้ย
คนอยากได้กล้วยหน่อยกล้วยสาวหน่อย
อ่า
ให้
เอามามาเอาไปเลี้ยงเนาะ
จ้ามาเอาไปเลี้ยงผู้ถามหา
นี่นะครับ
ผู้ถามหาว่าอยากได้ก็หาให้แล้วเด้อค่ะ
เอาหน้าตาเอิกแม่มเอิกบักอย่างไงพี่น้องเฮาเบิ่ง แข้งขานะครับอัตลักษณ์งามนะครับอัตลักษณ์นี่โพดแล้วพุ่น
เล็บก็ดีค่ะ
บู๊ยพี่น้องเฮาได้การขนาดเด้ อาด
หางก็ยาวซ้ำแหม
โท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  เอาจูงยางมั้งครับจูงยางวนมั้ง
จุงย่างจุงย่างมาเฮาย่าง
วนอ้อมไปเลยวนอ้อมไปเลย
โซ่ โซ่จักหน่อย
อ่า
บ่มีหางบ่มีดอก ขาบ่ทกบ่ถอนตำหนิบ่มี
ตำนี้บ่มี เนี่ยโอ้แน่นอนบ้านพี่น้องเฮา ได้การบ่พี่น้องครับ สี่หมื่น
สี่หมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้
ต่อรองได้พี่น้องเฮานะครับ
ส่งฟรี
เบิ่งเอาเลยพี่น้องครับพุ่นนะ เป็นลูกสาวของโชคมงคลนะครับโชคมงคลนี่เป็นสายกล้วยน้องบัวด้วยพี่น้องเด้อถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ
อ้วนดีนะดี
หนาตึบเนาะ
จ้า
เป็นควายตัวแข้งขานะครับ ฮึก ถือว่าเป็นควายฮึกดี นี่เขาข้อได้การ เบื้องขวัญพี่น้องเฮา กลางสวงกันนะครับเนาะ
จ้า
ขวัญกลางสวงกันเด้อพี่น้องเด้อหาบเงินหาบทองก็มีอีกหาบแอกก็มีตินั่นน่ะ
นี่ จ้า
อยู่ข้อเนาะ
จ้า
หาบแอกก็มี อัตลักษณ์อย่างงามพี่น้องเฮาเบื้องเบื้องไอ้แต้มอยู่ตาเพิ่นนะครับเบื้องแก้มเพิ่นเบื้องคอเบื้องอ่อง เล็บใหญ่เล็บบ่ครบบ่ขี้เนาะ
โอ้ยเล็บงามค่ะ
เล็บซักเจเดดีขนาดพี่น้องเฮาอ้าตัวนี้ไหม แน่นอนขนาดพี่น้องครับอือถ่ายไกลๆเอายับออกคนน่ะยับออกไปทางบุญครับเออบ่ต้องยืนบังควาย โอ้หูตัวเนาะ
จ้าหู
หูดีเชื่องดีพี่น้องเฮา อยู่ถอยหลังยังน้อย
ถอยถอยถอยอ่ะยืนงามๆ
นั่น อ้าวได้การพี่น้องเฮาบอกยืนงามคือยืนงามได้ยี่ดีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เนาะผู้ใดหานะครับเงาๆดีแข้งขาดีหางดีท้ายดีหมักนาวตัดเลยสี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพัน
รวมส่งให้พร้อม
รวมส่ง
ไกลปานใดก่อนเหรอ
เอาหนูใจปั๊มหนูให้ฮอดสองร้อยโลพุ่นนี่
เอาฉันใจขันใจบ่ปั๊มนี่ให้สองร้อยห้าสิบโล
เอ้ย
อันนี้เป็นคนใจปั๊มนะครับ
อันนั้นแห่งปั๊มเกิน ปั๊มเกินเลยสองร้อยห้าสิบก็ได้
มาแข่งคักวันนี้ไป มีสองตัวมั้งมันนี่
มีสองตัว
อืมมาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา
มาเมืองตัวต่อไป
โอ้งามงามตำนี้ไม่มีนะครับเนาะ
จ้าตำนี้บ่มี
เอา
พุ่นน่ะดากเต็มทื่อเด้อ
ปุ่นครับปล่อยไปเลยมั้งครับนี่ปล่อยไปได้เลยมั้ง
ปล่อยเลย
โอ้ดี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 ปุ่นครับพี่น้องเฮาไปแล้วย่างไปแล้ว อืมแน่นอนแน่นอน เอาพี่น้องครับบานี้มาเบิ้งตัวที่สองนะครับผู้ใดหาสูงสูงเด้อพี่น้องเด้อคงโยงพี่น้องครับนี่ โอ้แข้งขาใหญ่จักบาทตัวนี้ว่ามาก่อนราคา
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาท
หกหมื่นห้าพันบาทสูง
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบอายุครับ
อายุหนึ่งปีแปดเดือน
โอ้พี่น้องเฮาสูงร้อยสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับควาย
จ้า
ฟันน้ำนมเนาะ
จ้า
นะครับปีกว่าๆพี่น้องครับเอายืนยืนเลยครับยืนเลยยืนเลยยืนเลยยืนยืนยืนที่เบิ้งอ่องคอเพิ่น
อายืนดีๆ เออ
โอ้อัตลักษณ์พี่น้องเฮา
ขาหลังเฮ็ดดีๆเฮ็ดงามๆ
ลูกเต้า เล่าไผ่หือ
สร้างอุดรค่ะ
โอ้นี่ลูกสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นี่ นี่ลูกสร้างอุดร
แหม่
แข้งขาเงา
แข้งขาเอ้าจับยืนดีๆครับจับยืนดีๆ
แข้งขาเงาตูเงาลาดฟาด อายืน
ขาหลังครับ
ขาหลัง
โอ
เอ้อ
แตงปานนางงามพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเลยเด้อครับเด้อ
โอ้ยเชื่องเนี่ยค่ะคุ้ยเชื่องเชื่องดี
อ่าเส้นหลังสันหลังตรงดีนะครับท้ายมักนาวตัดแข้งขาใหญ่ พี่น้องเฮา นี่นะครับถ้าตีให้พี่น้องเบิ่งก็คือ อ่าสไตล์สร้างอุดรนะครับหางสีบ่พัวปานใดพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลย นี่นะครับ ปีกับแปดเดือนเนาะ
หนึ่งปีแปดเดือนค่ะ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องครับ
จ้ะ
เขาก็เพิ่งมีบักพี่น้องเฮาเริ่มมีบักสองบักสามบักนะครับ อัตลักษณ์เพิ่นงาม พี่น้องเบิ่ง ตานะครับ ตาแต้มพี่น้องครับ หุ่น แก้มนี่จ้ำนะครับข้อก็อ่อง ถุงน่องขาวกำไลหนาหลังครบ เล็บนี่ถือว่าใส่ได้เนาะครับเนาะ
จ้า
เล็บถือว่าใส่ได้นะครับ ต้นตัวลำคิงดีเลยล่ะตัวนี้นะครับ ผู้ใดหาสายพัฒนาอยู่เท่าไรก็ค่าเพิ่น หกหมื่น
ค่าเพิ่นหกหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หกหมื่นกับห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่าดองเด้อค่าดอง
โอ้ยพี่น้องเฮาเบิ่งแน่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 ขาหลังไหมเหยียดดีดีพี่น้องครับขาหลังเพิ่นนะครับเหยียดดีขนาดเลย
กล้วยสาว
มีขวัญหาบเงินหาบทองนะครับเข่าข้อดี เบิ่ง เส้นหลังตรงดีพี่น้องครับ
จ้า
เอาเบิ่งถ่ายเพิ่นบัดนี้
หลังตรงดีขาเงา
ก็ถือว่าตรงน้ำเลี้ยงอยู่เล็กน้อยเนาะ
จ้า
คือสไตล์ควายสูงพี่น้องเฮาก็สิเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าร้อยสี่สิบนี่อยู่อยู่บ่ไกลพี่น้องครับ พอตอนนี้มันร้อยสามสิบเจ็ดแล้วพี่น้องเฮาคือร้อยสี่สิบนี่ก้อน ก้อนฟันล่วงแท้แน่นอนนะครับ เอาง่ายๆเลยพี่น้องเด้อ ก้อนเฉียวเพิ่นสิล้นนี่นะสิถึงร้อยสี่สิบแท้แน่นอนนะครับ นี่เพราะว่าความสูงเพิ่นมาดีนะครับสไตล์สร้างอุดรเลยพี่น้องครับนี่
ความสูงได้
โอ้ยร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องเฮา ใครไม่ได้จีนี่แสนกว่าเด้ครับนี่เนาะ
จ้าแม่น
สมัยได้จีเนาะ
แม่นค่ะ
เอาจูงสิยาวครับจูงยาวพี่น้องเบิ่ง ตำนี้มีบ่
ตำหนิบ่มีมีแต่ขี้คร้านเลี้ยกัน
เอายืนมายืนยืนโอ้เห็นเห็นตาเพิ่นแล้วบัดนี้
ขี้คร้านเกี่ยวหญ้า
ตาคมแห้งพี่น้องเฮา ตาคมนะครับตาคมตาเยี่ยวเลยนะครับพูดน่ะ แม่งคำเบี้ยจับตาบอกย่างสวยนะครับโค่นเขาควายใหญ่นะครับวงเขาอุ้มบาทคือพอเพิ่นละพี่น้องเฮาวงเขา โอ้ตัวนี้คือพอแห้งเลยตัวนี้เด้อ เป็นแข้งเป็นขาเป็น
สี่สี่สิบก็ฮอด สี่สิบฮอดเด้อค่ะนี่
ความสูงอ่ะ
ความสูง
ที่ว่าว่ามันบอกเลขมันออกตัวใดตัวมือเนี่ย
มันออกศูนย์สอง
ศูนย์สองเอาผู้ใดหมานกะ มาเสือควายผู้ใดบ่หมานกะ อ่าสลาก ให้รัฐบาลกินแบ่งไป
ผู้ใดบ่หมานก็คือบ่หมาน
เออนี่พี่น้องครับอุ้ยต้นตัวดีเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาดี
ภูมิภูมิใจนำ ภูมิใจนำเสนอ
นี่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 อ่า นิ่งเป็นนิ่ง
จ้านิ่งหูทั้งสองหูทั้งสองเลยบ่ตื่น
เชื่องทั้งสอง คักบันยัง
บ่ตื่นคน
คุณนะพี่น้องครับอืมท้ายให้พี่น้องได้เบิ้ง รอบๆตัวพี่น้องเฮา ให้เบิ้งหลายๆมุมนะครับ ทั้งมุมแจ้งทั้งมุมมืดพี่น้องเฮา เป็นยังไง มันบ่หลายตัวเนาะแต่ว่าจริงๆเราค่อยหลายตัวอยู่เนาะ
ควายหลายโตแต่ว่ามันก็ เปิดเปิดเท่านี้ก่อน
เอาซ้ำนี่เนาะ อ่าซ้ำนี่พี่น้องเฮาเอาซ้ำนี่เอาสองตัวพ่อให้พี่น้องได้
ค่ะ
ได้อ่าพุงทุนหน่อยงบหน่อย
พ่อพี่น้องเพิ่นได้โทรเพิ่นคือว่าก็ว่านานเปิดแท้คือบ่เปิดให้เบิ่งแหน่ก็เลยได้เปิดเปิดให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็คนก็โทรโทรซุมื้อ
อืม ครับ
ถามซุมื้อบ่มีควายเปิดติก็ว่ามีอยู่ก็บ่ทันได้เปิด ไอ้ชายเลาก็ทันได้เงินโง่มาอยู่ซั้นดอกว่า
อ่า นี่นะครับเอา โอ้ต้นโตดีลำชิ่งดีพี่น้องเฮาลูกสร้างอุดรผู้ใดหาเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงอีกประมาณปีหนึ่งพี่น้องเฮาตัวนี้ฟันกะสิล่วงอยู่ดอกพี่น้องครับกะสิผสมได้นะครับตัวนี้นะ แต่ว่าถึงเลี้ยงอีกปีหนึ่งนี่ความสูงมันร้อยสี่สิบกว่าเด้ตัวนี้ครับมันกระดูกในขา สูงดีขาหลังเหยียดตรงดีนะครับ ให้ว่าช่วงช่วงเพิ่นดีเลยนะครับอันนี้เพียงแต่ว่าแต่โตน้ำเลี้ยงจังน้อยแต่ว่าผิวดีเด้ครับเนาะ
จ้ะ จ้า
ผิวดีเด้บ่บ่ถือว่าบ่ถือว่าสูบว่าส้วมเด้ พี่น้องเฮา เบิ่งเอานะครับ
ผู้ใดหญ้าหลายเอาไปกินหญ้า
อันนี้กินหัวอาหารเป็นบ่นี่
ยังค่ะ
โอ้เลี้ยงธรรมชาติได้เห็นบ่นี่
แม่นธรรมชาติ
นี่พี่น้องเฮานี่นะครับเอาไปปรุงไปแต่งเอาถ้าถืออาหารดีๆนะครับถือน้ำเลี้ยงดีๆการเลี้ยงการเจียดีควายก็สิอ้วน
จ้ะ
อ่ามันก็สิการเจริญเติบโตมันก็สิคูณสองพี่น้องเฮาเอาง่ายๆนะครับอันนี้ขนาดเลี้ยงธรรมชาตินะครับยังซ้ำนี่ โอ้ตัวนี้ว่าธรรมดา
ควายสิ
อาเทียมีพี่น้องเพิ่นอยากยกคูไปจังซี่เด้ราคามีพิเศษให้บ่
ยกคู่ราคาก็ลดให้พิเศษได้ก็ก็คันลดยกไปเลยก็ดีคือกันมันก็สิได้ลดลงแหน่ให้มันไปนำกัน
อื มแล้วก็ค่าขนสอกขนส่งมันก็สิ
ให้มันไปนำกัน ขนส่งมันสิก็สิง่าย
ได้ได้เอ่อได้ซอยกันไปได้หลายหลายอย่างเนาะ
จ้าให้ให้มันหนุนกันไป
นี่พี่น้องเฮาเอาพี่น้องครับมักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเบอร์โทรยักรอบนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสามเป็นทั้งเบอร์โทร
จ้า เบอร์โทรเบอร์ไลน์ยินดีรับสายทุกสาย
ทั้งเบอร์ไลน์ ยินดีรับสาย บ่รับแต่ยามนอนหลับ
คันบ่ได้รับก็คือความหมายว่าบ่ได้ยินหรือบ่บ่รับ
โอ้ย คันบ่รับก็คือบ่รับเป็นบ่
แม่น
โอ้ยังสี่ก็ได้จริงเหรอ
ว่าจั่งซี้ก็ได้
เอาพี่น้องครับยังไงยังโทรสอบถามรายละเอียดเชิงลึกนำเพิ่นได้อพี่น้องเด้อเอกสารมีทุกตัวเนาะ
เอกสารครบค่ะมีพอเหมือน
อ่าเอกสารนะครับอยู่อยู่เอ่อ อยู่ยาม เอ่อยามทองคำบ่
<laughs> ยามโชคยามหมานดอก
ยามโศกยามหมานถือเลขบ่มือนี่
มื้อนี้ถูกเลขอยู่
ถือ โอ้แน่นอน
<laughs>
ขอจากสามขวดได้เด้อ
โอ้ยสามขวดมันน้อย
มันหน่อยตีเอา
มันน้อย
เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ